ล่าสุด สาม กลุ่มเตรียมรับเงินโอนวันที่ สิบ มิถุนายนนี้ใครได้กันบ้างเช็คกันเลย เมื่อวันที่ เจ็ด มิถุนายน ที่ผ่านมาทางเพจ เฟซบุ๊ก สำนักประชาสัมพันธ์เขต เจ็ด กรมประชาสัมพันธ์ได้มีการโพสต์คลิปวิดีโอระบุรายละเอียดว่า ตอนนี้ก็เตรียมที่จะกดเงินรับเงิน สำหรับเงินที่จะโอนเข้าในวันพุธที่ สิบ มิถุนายนนี้ ให้กับท่านที่อยู่ในกลุ่มที่ได้รับความช่วยเหลือด้านต่างๆ ซึ่งหลักๆก็จะมีอยู่ สาม กลุ่มที่จะได้รับเงินชัวร์แล้วประกอบด้วย หนึ่ง เงินอุดหนุนบุตรแรกเกิด หกร้อย บาท สอง เบี้ยผู้สูงอายุ หกร้อยถึงหนึ่งพัน บาท สาม เบี้ยผู้พิการ แปดร้อย บาท โดยวันพุธที่ สิบ มิถุนายนทั้ง สาม กลุ่ม รวมกันประมาณ สิบสาม ล้านคนจะได้รับเบี้ยยังชีพ หรือว่าเงินอุดหนุนเด็กประจำเดือนอย่างแน่นอน ส่วนที่มีข่าวลือว่าเงินเยียวยา สามพัน บาท จะโอนให้รวมกับเบี้ยยังชีพประจำเดือนนั้นข่าวนี้ยังไม่มีการยืนยันกำหนด วันที่ชัดเจน ซึ่งขณะนี้ขั้นตอนสำหรับเงินเยียวยา สามพัน บาท ก็คือมีการสรุปว่าเงินเยียวยาจะให้เฉพาะผู้ที่ตกหล่นจากเงินเยียวยา ห้าพัน บาท เราไม่ทิ้งกันและเงินเกษตรกรใครที่ได้เงิน ห้าพัน บาทไปแล้ว ท่านจะไม่ได้รับเงินอีก สามพัน บาท ซึ่งล่าสุดก็ได้มีการคัดกรองเบื้องต้นสำหรับผู้ที่จะได้เงิน สามพัน บาท ที่อยู่ในกลุ่มเปราะบางมีจำนวนประมาณ หกจุดเก้า ล้านคน แต่ก็ต้องเข้าสู่ที่ประชุมของคณะกรรมการกลั่นกรองในเรื่องของการบริหารจัดการ การใช้งบประมาณและการตรวจสอบความซับซ้อนอย่างละเอียดอีกรอบหนึ่ง ถึงจะมีการโอนเงินให้ผู้ผ่านเกณฑ์ในส่วนนี้ ซึ่งวันโอนเงินยังไม่มีการประกาศอย่างชัดเจน ล่าสุดเตรียมเฮชงหนึ่งกลุ่มใหม่ล่าสุดจะได้รับเงินจากรัฐเดือนละ หนึ่งพันแปดร้อย บาท สาม เดือน ผู้สื่อข่าวรายงานว่าวันที่ ห้า มิถุนายน ปี หกสาม ที่ทำเนียบรัฐบาล นายเทวัญ ลิปตพัลลภ รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ในฐานะกำกับดูแลสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ว่าในช่วงเช้าวันเดียวกันนี้ตนจะได้หารือกับนายวิษณุเครืองามรองนายก เกี่ยวกับการจ่ายเงินเยียวยาพระสงฆ์ในวัดทั่วประเทศที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ทั้งนี้ได้เสนอว่าจะเยียวยาให้พระสงฆ์รูปละ หกสิบ บาท โดยจะจ่ายเงินให้ตั้งแต่ช่วงเดือนเมษายน ถึงมิถุนายนเป็นระยะเวลา สาม เดือน โดยเงินดังกล่าวจะไม่ได้จ่ายให้กับพระสงฆ์โดยตรง แต่จะมอบให้กับวัดบริหารจัดการ เพื่อดำเนินการเกี่ยวกับค่าสาธารณูปโภค อาหาร น้ำ ไฟ นอกจากนี้ในส่วนเงินจำนวน ห้าหมื่น บาท ที่สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ จ่ายให้แยกนั้นเป็นเงินที่จัดสรร เงินจากเงินงบประมาณพัฒนาบุคคล ที่มีจำนวน ยี่สิบสอง ล้านบาท เช่นงบอบรมดูงานต่างๆ ซึ่งไม่ได้ใช้แล้ว ดังนั้นจึงนำเงินส่วนนี้มาช่วยวัดทั่วประเทศ เก้าพัน วัด ซึ่งช่วยได้เพียงเดือนเดียว นอกจากนี้ยังมีเงินกองทุนวัดช่วยวัดที่พระสนับสนุนกันเองด้วย ล่าสุด กลุ่มคนมีบัตรคนจนมีสิทธิ์รับเงินรายละ สามพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ในโซเชียลได้มีการแชร์โพสต์จากเพจ เฟซบุ๊ก สำนักประชาสัมพันธ์เขตเจ็ด กรมประชาสัมพันธ์ได้มีการโพสต์แจ้งข่าวว่า คนมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนที่ตกหล่นจากมาตรการช่วยเหลือต่างๆ เตรียมรับเงินเยียวยาคนละ สามพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท โดยข่าวล่าสุดจากที่ประชุมคณะกรรมการกำกับดูแลด้านผู้ได้รับผลกระทบจากโควิดที่มีปลัดกระทรวงการคลังเป็นประธาน ซึ่งที่ประชุมได้มีมติในการช่วยเหลือเยียวยาสำหรับกลุ่มตกหล่นรวมกันประมาณ เก้า ล้านคนทั่วประเทศ คำว่ากลุ่มตกหล่นหมายถึง ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิดและยังไม่ได้รับความช่วยเหลือจากมาตรการของภาครัฐ ทั้งในส่วนของเงินเยียวยาเราไม่ทิ้งกัน ห้าพัน บาท และเงินเยียวยาเกษตรกรซึ่งบางท่านอาจจะไปลงทะเบียนมาแล้วแต่ว่าไม่ผ่านเกณฑ์ โดยทางภาครัฐก็จะมีมาตรการช่วยเหลือเยียวยาในกลุ่มนี้เป็นการเฉพาะ ซึ่งก็รวมถึงผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ตามข้อมูลมีอยู่ประมาณ สิบสี่จุดห้า ล้านคน แต่ว่าเมื่อหักจากมาตรการต่างๆแล้ว ก็จะเหลือผู้ตกหล่นอยู่อีกประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านคน ซึ่งในส่วนนี้ทางภาครัฐก็จะให้เงินเยียวยาเบื้องต้นอยู่ระหว่าง สามพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท บางกระแสข่าวก็บอกว่าจะให้คนละ สามพัน บาท ก็คือเดือนละ หนึ่งพัน บาท สามเดือน บางกระแสข่าวก็บอกว่าจะให้คนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ก็คือ ห้าพัน บาท คนละ สาม เดือน ซึ่งตอนนี้ก็มีการเตรียมเสนอในเรื่องของวงเงินที่จะช่วยเหลือเข้าสู่ที่ประชุมประมาณสัปดาห์หน้า และเมื่อที่ประชุมพิจารณามีมติเรียบร้อยแล้ว ก็จะเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในสัปดาห์ต่อไป เพื่อพิจารณาและอนุมัติ พร้อมกับเร่งโอนเงินให้กับผู้ตกหล่นทั้งหมดโดยเร็วที่สุด ซึ่งตามที่ตั้งเป้าหมายไว้ ก็จะโอนงวดแรกให้ภายในเดือนมิถุนายนนี้ แต่ว่าตัวเงินก็จะอยู่ระหว่าง สามพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ตรงนี้ก็ต้องไปลุ้นกัน ล่าสุดเปิด สี่ กลุ่มคลังเตรียมแจกเงินเราไม่ทิ้งกันรอบที่สอง จากกรณีที่กระทรวงการคลังได้ออกมาตรการเยียวยาประชาชน โดยลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน เพื่อขอรับเงินจำนวน ห้าพัน บาท เป็นเวลา สาม เดือน อย่างไรก็ตามในกลุ่มนี้ยังมีคนที่ตกหล่นอีก หนึ่งจุดเจ็ด ล้านคน ที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จ ทั้งนี้ทางคณะกรรมการช่วยเหลือจะนำเรื่องนี้เข้าสู่ที่ประชุมอีกครั้ง เพื่อหารือว่าผู้ที่ไม่ผ่านเกณฑ์มีเท่าไหร่ และได้รับการช่วยเหลือจากมาตรการอื่นๆหรือไม่เช่น เป็นหัวหน้าเกษตรกรที่ได้รับเงินจากโครงการเกษตรกร มีชื่อในประกันสังคมไหม เป็นกลุ่มข้าราชการ หรือกลุ่มเปราะบางหรือไม่ หากคนกลุ่มนี้ไม่ได้รับการช่วยเหลือจากโครงการต่างๆ ที่ว่ามาข้างต้น ก็อาจจะได้รับเงินเราไม่ทิ้งกัน ห้าพัน บาท สาม เดือน นอกจากนี้จะมีการเสนอแนวทางเพื่อเยียวยากลุ่มผู้ถือบัตรคนจนกว่า สองจุดสี่ ล้านคน ที่ไม่ได้รับการช่วยเหลือจากมาตรการช่วยเหลือต่างๆของรัฐ แต่ต้องย้ำว่าคนทั้งสองกลุ่มนี้จะต้องไม่ไปซ้ำกับกลุ่มช่วยเหลือเกษตรกร ข้าราชการและอยู่ในประกันสังคม ล่าสุดกระทรวงการคลังเห็นชอบเราไม่ทิ้งกันรอบสอง เมื่อวันที่ สี่ มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากการประชุมของคณะกรรมการเยียวยา ผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด โดยกระทรวงการคลังได้เตรียมเสนอคณะกรรมการตามพระราชกำหนด หรือพรก.กู้เงิน หนึ่งล้านล้านบาท เพื่อพิจารณาการจ่ายเงินเยียวยาในกลุ่มที่ตกหล่น เพื่อช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการของรัฐในช่วงที่ผ่านมาอีกประมาณ เก้า ล้านคน ที่เป็นกลุ่มตกหล่นซึ่งคาดว่าจะจ่ายเงินเยียวยาได้ภายในเดือนนี้ ซึ่งรัฐเชื่อว่าการเยียวยาครั้งนี้คือล็อตสุดท้ายที่รัฐจะจ่ายเงินเยียวยา กลุ่มตกหล่น สี่ กลุ่มมีใครได้สิทธิ์กันบ้าง แบ่งออกได้ สี่ กลุ่มดังนี้ กลุ่มที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน หนึ่งจุดสอง ล้านคน คัดจากเดิม สองจุดสี่ ล้านคน กลุ่มที่ลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันไม่สำเร็จ โดยคัดกรองจากความซ้ำซ้อนที่รับมาตรการแล้วคาดเหลือ สามแสนสองพันหนึ่งร้อยหกสิบ คน จากจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งจุดเจ็ด ล้านคน ซึ่งคาดว่ากลุ่มนี้จะได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท เป็นเวลา สาม เดือน กลุ่มเปราะบาง เช่นคนพิการ ผู้สูงอายุ และเด็ก จำนวน หกจุดเก้า ล้านคน จากกรอบเดิมที่ครม.อนุมัติไว้ สิบสาม ล้านคน จะได้รับเงิน หนึ่งพัน บาท เป็นเวลา สาม เดือน กลุ่มที่ไม่ได้รับการดูแลจากประกันสังคม กรณีจ่ายประกันสังคมไม่ครบ หก เดือน จำนวน หกจุดหก หมื่นคน โดยจะได้รับเยียวยา ห้าพัน บาท เป็นเวลา สาม เดือนเช่นกัน อย่างไรก็ตามข้อมูลข้างต้น ต้องรอให้คณะกรรมการกลั่นกรอง การใช้เงินตามพระราชกำหนด ตรวจสอบและยืนยันตัวเลขเงินเยียวยาในกลุ่ม ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และกลุ่มอื่นๆว่าจะมีการสรุปเหมือนที่คณะกรรมการเยียวยาได้เสนอหรือไม่ แต่จำนวนเดือนที่จะช่วยเหลือยังกำหนดไว้ที่ สาม เดือนคงเดิม โดยคาดว่า สี่ กลุ่มที่ตกหล่นดังกล่าวจะเริ่มจ่ายเงินเยียวยาได้ภายในเดือนมิถุนายนนี้ จำนวน สอง เดือนพร้อมกันและเดือนกรกฎาคมอีก หนึ่ง เดือน แต่หากคณะรัฐมนตรีไม่อนุมัติได้ทันภายในเดือนนี้ จะต้องเลื่อนการจ่ายเงินเยียวยาไปเดือนกรกฎาคม ซึ่งจะจ่ายเป็นก้อนเดียว หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จำนวน สาม เดือน ในส่วนของกลุ่มผู้ที่ร้องทุกข์จากมาตรการเยียวยาเราไม่ทิ้งกันที่ได้มีการเข้ามาร้องเรียน ที่กระทรวงการคลังและกรมประชาสัมพันธ์จำนวน แปดแสนหกพัน คน ในจำนวนนี้คัดกรองข้อมูลเหลือ หนึ่งแสน ราย ที่จะได้รับการเยียวยาต่อไปและพบว่ามีส่วนหนึ่งเป็นผู้ที่ยังไม่ได้มาลงทะเบียน หรือตกหล่น หกพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง คน ส่วนที่เหลือ ได้รับสิทธิเยียวยาอื่นๆไปแล้วจะไม่ได้รับสิทธิซ้ำซ้อน ล่าสุดอย่าเพิ่งน้อยใจกันไป เปิดสี่กลุ่มตกหล่นคลังเตรียมจ่ายเงินรอบสุดท้าย ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อวันที่ สี่ มิถุนายน ได้มีการประชุมคณะกรรมการกำกับดูแลด้านผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า หรือคณะกรรมการปลัดสิบกระทรวง เพื่อพิจารณาเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบเพิ่มเติม โดยมีนายประสงค์พูนธเนศ ปลัดกระทรวงการคลังในฐานะประธานคณะกรรมการประชุม โดยประเด็นสำคัญของการประชุมคือ การพิจารณาจ่ายเงินกลุ่มตกหล่นเพิ่มเติมในรอบสุดท้าย ที่พบว่ามีจำนวนเกือบ เก้า ล้านคน แบ่งเป็น สี่ กลุ่มประกอบด้วย กลุ่มแรก บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หนึ่งจุดสอง ล้านคน กลุ่มที่สอง ผู้ที่ลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันไม่สำเร็จ จำนวน สามแสน คน กลุ่มที่สาม ผู้ตกงานที่ยังจ่ายเงินประกันสังคมไม่ครบ หก เดือน จำนวน หกหมื่นหกพัน คน กลุ่มที่สี่ กลุ่มเปราะบาง ทั้งผู้สูงอายุ ผู้พิการและเด็กแรกเกิด จำนวน หกจุดเก้า ถึง เจ็ด ล้านคน ซึ่งทั้งสี่กลุ่มนี้จะต้องทำเรื่องเข้าที่ประชุมคณะกรรมการกลั่นกรองในสัปดาห์หน้า ก่อนจะนำเสนอต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.ใหม่อีกครั้งในสัปดาห์ถัดไป นายประสงค์พูนธเนศ ปลัดกระทรวงการคลังเน้นย้ำว่ารัฐจะเก็บตกผู้คนที่เดือดร้อนให้ครบทุกกลุ่ม ซึ่งแนวทางที่ออกมาคือจ่ายเงินแต่ยังไม่สามารถระบุจำนวนเงินได้ เพราะขึ้นอยู่กับคณะกรรมการกลั่นกรองเป็นผู้พิจารณาเบื้องต้น มีรายงานว่าอาจจะเป็นตัวเลข หนึ่งพัน ถึง ห้าพัน บาท เป็นระยะเวลา สาม เดือน เนื่องจากมาตรการล็อกดาวน์เริ่มผ่อนคลายแล้ว ทั้งนี้กรณีที่มีเงินงบประมาณเพียงพอก็จะสามารถจ่ายได้ทันทีในเดือนมิถุนายนนี้ ซึ่งจะจ่ายทันทีได้ สอง เดือน และจ่ายเดือนกรกฎาคมอีกหนึ่งเดือน แต่หากเงินไม่พอ ก็จะต้องทำเรื่องกู้เงินมาจ่ายเพิ่มเติม